อยู่นั่นนะ อยู่ แต่อยู่ซาเจ้าบ่ เข้านะ
นี่นี่เขา มายำกุ้งครับ
โอ้
พันเมาเป็นใส่กุ้งไว้ มันจะได้ปะเนี่ย
โอ้ นี่วะ
อากาศ
ถ้าป่าถ้าป่าเขาดี
อากาศปรากฏว่าฮ้อนฮ้อนไหมเนี่ย
โอ้ป่าเขาอย่างเงี้ย
โอ้ป่าเอียงนะ
ปลาเสี่ยมปะแม่มีแต่ปลาเสี่ยมเขาต้ม ถ้าปลาเสี่ยมเขากุ้งกินกุ้งวัด เห็นปะ
จังแล้ว
โอ้ปลาเสี่ยมอีดี แหมปลาเสี่ยมกับกับพ่อปลาเสี่ยมปะ อืม ก็เดี๋ยวไปปิ้ง ใส่ใส่เล็กบ่ได้ตัน ใส่เล็กปลาเสี่ยมกินไปตัน
ใช่ไหม
ต้องไปใส่เป็นปืนที่หลังนี่
ตายไหม
บ่ อืม
ไม่ได้ไม่ได้กุ้งตัว
ไปอยู่ โอ้ ปลาเสี่ยม อืมปลาเสี่ยมกินหมด ถ้าปลาเสี่ยมเขาหรอกกุ้งมันบ่อยากนี่เตอ กุ้งบ่กล้าเข้า เขาเราเซ็ตปลาเสี่ยมหมด บ่ได้เลี้ยงเลย ที่ไปไปซื้อกุ้งตลาดกันเนาะ <laughs> เออ จะ ง่ายง่ายไปตื่นๆนะ ง่ายว่าตื่นๆง่ายเลย น้ำเล็กหลายปลาเสี่ยมเขา
มีจังหลังเนี่ย
นี่สองหลังนี่หลายหลังอยู่เขาคนเขารักเอา เขารักปลาหลายเลยครับ ปลาหลายอยู่ ก็พอดีเก็บผักบุ้งเป็นกินกับตัวนี้ผักบุ้งงามๆเลยต้อม เห็นไหม
ฮะ
ผักบุ้งงามๆเลยเห็นพวกนี้
บ่ เอาไปต้ม
เอาไปกินกับตำหุ่งนี่แล้ว
มันว่าไปต้มมันมีแก้แก้ไตตะ ผักบุ้งแดงป่ะ
อืมแดงก็มีขาวก็มี
ผักบุ้งแดงมันว่า ต้มแก้ไต
ปลาเสี่ยมเขาเรากิน
ค่าไตดีเลยฮะ เพิ่นว่ามาว่า เอาเงี้ยยังไง
เนี่ยหัวหัน น่าจะปลาเสี่ยมเขาก้อนเนาะ
ใส่ไปอีกบ่
ใส่เสียไปอีก แค่ไปตื่นๆเพราะเราที่นี่เพราะเราเลิก มันตื่นๆมันถือดีเลย
นี่หลังหนึ่งครับ น้ำบ่ใสเนาะ
มันมันมันปากนกปากห้างไว้ลงไหม
อันนี้ต่อใหม่ไหม
โอ้เอิ้นตัวนี้มันนั่นตัวอีกเนาะ ตัวอีกเนาะตัวนี้ ตัวนั้นเนี่ย ตัวตัวนี้ เก็บผักบุ้งไปเก็บตรงนี้
ได้กินมังสวิรัติมามาหามาใส่กุ้งได้กินมั่ง <laughs>
อ๋อ ต้องใส่ติดอยู่นี่เหมือนกัน
ต้องหายอด อดแต่ยอดมา
นะขีดไปขีดพอดแล้วก็รับงาน
เออโอ้หาง
บอกว่าเดินได้ลง ที่หลุด เขียดหลายๆเลยเขียด หลุดใหม่แม่เลย ข้าลงเลยข้านั่งคา
เอา นกเอียงห้องสิ
นกเตวัด เดี๋ยวเขาเจ้าหาหมอน หินหินร่องหัวอยู่เลยย้ำหมองนอน หินร่องหมอนเห็นไหม ไปเอามันนอนไง ท้องขึ้นฟ้าด้วยนะ ขาที่ขึ้นฟ้าด้วยนะ
บ่
เออ เขาเจ้าน้ำหาหินนั่นร่องหมอน ถ้า
นกแต่วัดแต่
อืม ถ้าผู้ใดพ่อ เขารับซื้อ ปักแพงตัว
เออ
โอเค
ผมก็เคยเห็นห้องนะ
ขาดลงเว้ย
ห้องดีนะห้องแต่
โอ้ย แม่เว้ย ไม่ติดเลย โอ้ย อืม โอ้ยบ่มีต่อม
อืม
น้ำมันห้อนปะ
นี่ป่า
ไปเลย
ป่าเสียมเหมือนกันนะ
ปลาเสี่ยวหรือปลาขยง ปลาขยงโอ้ไข่เป็นตัวนี้ ตายเลย อากาศร้อน โอ้อากาศร้อนคักร้อนเนี่ย โอ้ยมันตายอยู่
ฮะ
มันตาย
มันแต่พังงานนะ
เดี๋ยวไว้ไว้ช่วงนี้กัน โอ้ขนาดน้ำนี่มันร้อนไหม เป็นก้อนหิน ถ้ามันเย็น ก้อนก้อนเนี่ย เอาบักเก็บบักบุ้งตีกับต่ำเรื่องที่อะไรเงี้ยเขาเจียง
เก็บไหม
กันใจมือนั่นยังถือดีเหรอฟ้าเขียด เขียดใส่ตา
นี่แหละถ้ามาถ่ายคอนเทนต์จำเป็นครับ
มายามกุ้งได้ ได้ผักบุ้ง เออเอองาดทำงานอยู่ข้างในเลยตอน ไฟบริหมดไฟมันน้ำเนาะ ช่วงช่วงนี้มันงามเนาะ เสียบอยู่
บ่ขมหยังไง
บ่บ่ อ่อนยอดเป็นตอนนี้ ที่หายอดก็พอแล้ว
เป็นเด็กน้อยก็เจ้าเก็บใส่ ใส่ตำบักหุ่งเนาะ
อืม
ขายกินกับตำบักหุ่งไหม
แซ่บเด้อ
<laughs>
อันนั้นเป็นกระแดงกันแซ่บเด้อ พวกกัน เป็นอันอัน คือยังอันผักบุ้งขาดน้ำนี่ไหมก็
โอ้ย มันเป็นยางเนาะมันไอ้นี่ไหมมันเดาดินไหม
อืม
มันเป็นเฟือง
ใช่ครับหมองนี้งามปะ ไม่ได้เอานั่นมานำ ไฟ งามเลย เนื้อผักปลอดสารพิษของแท้
จักแม่นบ่แม่น
ของแท้บ่มีท่านคนท่านฉีดยาแล้วช่วงนี้
ปลาอ้อยก็อยู่เทิง
อืม แต่นี่ท่านยายาเพิ่นฉีด ปลอดสารพิษแท้
ขี้นก
นกแต่
เป็นไข้หวัดนก
ต้องเข้าห่างกันแล้วนะ ห่างๆที่บ่ไป ที่ว่า ลงน้ำบ่ได้ นี่เขาเจ้าไปเก็บเนื้อสันหุ้งมิตรซ้ำนี่แหละ คือเขาเจ้าขายกันนะ ทั้งเสลาหนังใส
อืม
เหี่ยว
แต่ว่านั่งกันก็กรอบดีเด้แซ่บ
ไม่เห็น
กลับไปหั่นกินกับขนมเส้น
นั่นเลย รวมเส้นกัน
หั่นนี่หมกถั่ว
นั่น
หั่นเป็นแว่นเป็นแว่น
คือออกมาเดิน หา น้ำนุ่มเส้นนี่ดอกมือ ตอนเหีย เฮ็ดน้ำนุ่มเส้นกินก็ได้มือ ไปจากตลาดกลับจากตลาดมือ ไปซื้อยาสีกัน อ่ะพอละ กินเมื่อเบิดออกไป
ไปมายามกุ้ง ได้ผักบุ้งแทน สะ
<laughs>
สะโลอุ้งด้วยกันล่ะ หนึ่งกุ้งหนึ่ง อิหยังก็บุ้ง
กุ้ง
อืม
ที่เสือรู้กัน
สะโลอุ้ง
เรื่องนั้น เพียงแต่ต่อใจเป็นบ่อยไหม
อืม มายามกุ้งแต่ว่าได้บุ้ง
ยามกุ้งได้บุ้ง
ไป
น้ำมีก็มีเด้อครับ
กลับเฮา